สวัสดีครับวันนี้ผมมาแกะตัวอย่างหนังที่น่าดูมากๆในเกาหลี 3 เรื่องนะครับและจะเป็นคนละแนวทั้งหมด เรื่องแรกก็คือ sinario นะครับความหมายแปลเป็นไทยไม่น่าจะมีนะครับเพราะเป็นชื่อเฉพาะของตัวหนัง หนังจะเป็นแนวรักๆปน comedy นะครับตัวอย่างหนังเนี่ยได้เล่าถึงอดีตคู่รักหนุ่มสาวที่ตอนนี้เลิกกันไปแล้ว แต่วันหนึ่งผู้ชายได้กลับมาแถวบ้านแฟนเก่า แล้วบังเอิญเจอกันด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง จึงทำให้แฟนสาวเนี่ยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้นางมีแฟนแล้ว แต่ว่าแฟนเก่าอ่ะก็ยังตามตื้ออยู่ เรื่องความรักสามเศร้าของเกาหลีนะครับคาดว่าน่าจะสนุกแน่นอนนะครับเข้าโรงเกาหลีไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 2 เดือนนี้เปอร์เซ็นต์เข้าไทยน่าจะต่ำมากๆนะครับเพราะว่าดาราไม่ค่อยดังเท่าไหร่โอเคมาเรื่องที่ 2 กันเลยดีกว่า เรื่องที่ 2 ก็คือ Okay madam นะครับผมจะแปลเป็นไทยตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับแปลเป็นไทยได้ว่ามาดามจัดให้นะครับหนังเป็นแนว action comedy นะครับตัวอย่างหนังมาดามจัดให้เนี่ยได้เล่าถึงการก่อการร้ายบนเครื่องบินนะครับและมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปพักร้อนกันบนเครื่องบินลำนี้ แต่ว่าคาดเดาว่าครอบครัวทั้งหมดนั้นน่าจะเป็น spy ของเกาหลี หรือว่าหน่วยใน S หรือ CIA ของเกาหลีนั่นแหละครับหนังนะครับเข้าเกาหลีเดือนหน้านะครับเดือน 8 และเปอร์เซ็นต์เข้าไทยอาจจะมาในช่องทางรูปแบบแอป stream นะครับเพราะว่าเป็นแนว action comedy ซึ่งก็อาจจะถูกใจใครหลายๆคนเหมือนกับเรื่อง Hitman EN Jun ที่เข้ามาทางแอป stream หนังซีรีส์สีเหลืองนั่นแหละครับเรื่องสุดท้ายนะครับจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นไฮไลท์ของขาบวกขาต่อสู้เลยก็ว่าได้ หนังชื่อ God of Fighting นะครับแปลเป็นไทยได้ว่าเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ แค่แปลเป็นไทยก็ดูว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมครับตัวอย่างหนังเนี่ยได้เล่าถึงเรื่องราวของหนุ่มๆที่ช่วงชิงการเป็นเจ้าแห่งการต่อสู้ในโลกออนไลน์นะครับโดยมีพระเอกและหนุ่มคนนี้น่าจะเป็นตัวร้ายนะครับซึ่งน่าจะเป็นคู่ชกกันในตอนเจอกันในฉากสุดท้ายของหนังนะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะออกแนวๆคล้ายๆเรื่องFight Club ของฝรั่งที่นำแสดงโดยแบรดพิตต์นั่นแหละครับหนังเรื่องนี้นะครับเข้าเกาหลีเดือนนี้และคาดว่าไม่น่าจะเข้าไทยนะครับถ้าจะเข้าไทยก็คงจะเป็นแอป stream หนังเหมือนเดิมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะตัวอย่างหนัง 3 เรื่อง 3 แนวใครอยากดูเรื่องไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเผื่อฟุกๆผมสามารถหาดูได้ ผมก็จะเอามา spoil ให้ฟังนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ